สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอเสนอ กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทรางวัล หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด บ้านโคก หมู่ที่ หก ตำบลเนินยาง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์
สวัสดีครับ กับผมสุพัชยกรการละมุล พัฒนากรจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมหมู่บ้านที่มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่น ในการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง นั่นก็คือบ้านโคกหมู่ที่ หก ตำบลเนินยาง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่แม่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโคกแม่นบ่ครับ เดี๋ยวให้แม่แนะนำตัวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุฑามาศเทสาลิน ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกหมู่ที่หก ตำบลเนินยาง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านโคก แหล่งไม้สวย รวยวัฒนธรรม น้อมนำวิถีเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านโคก หมู่ที่หก ตำบลเนินยาง เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขับเคลื่อนโดยพัฒนาชุมชนอำเภอคำม่วงค่ะ
ประวัติความเป็นมา ในปี สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ได้มีครอบครัวที่อพยพย้ายถิ่นฐาน มาจากบ้านสูงเนินจำนวน สี่ ครอบครัว มาจับจองบุกเบิกผืนป่า ตั้งทับเถียงนารวมกัน เรียกว่าเถียงนาซุม ที่รวมกันอยู่เพราะสมัยนั้น เป็นที่ป่ารกทึบ มีสัตว์ป่าที่อันตรายมาก ในปัจจุบันบริเวณเถียงนาซุม เป็นดอนหนึ่งอยู่ทางหนองอีโค้ง ทางทิศใต้ของหมู่บ้าน โดยครอบครัวทั้งสี่ได้แก่ ครอบครัวของพ่อเฒ่าโคตร ครอบครัวของพ่อเฒ่าฝ่าย ครอบครัวของพ่อเฒ่าขันกอม และครอบครัวของแม่เฒ่าแมว มีผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือผู้ใหญ่คำน้อยมโนมัย และปัจจุบันมีนางจุฑามาศเทสารินเป็นผู้ใหญ่บ้าน มีประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน แบ่งเป็นชาย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน เป็นหญิง สองร้อยหนึ่ง คน รวมทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า คน ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ปลูกอ้อยเลี้ยงสัตว์ เช่น เลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลา มีอาชีพเสริมคือ การทอผ้าไหมแพรวา ชาวบ้านโคกได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต โดยมีผลการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ ชาวบ้านโคกมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การอยู่แบบพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทำให้ชาวบ้านโคกพอมีพอกิน ด้วยการปลูกพืชสวนครัวไว้กินเองบ้าง ปลูกไม้ผลหลังบ้าน สองถึงสาม ต้น พอที่จะมีไว้กินเองในครัวเรือน แล้วแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน ส่วนหนึ่งแบ่งไปขาย ทำให้ครัวเรือนพออยู่พอกินพอใช้ ทำให้บ้านน่าอยู่ ปราศจากสารเคมีกลิ่นเหม็น ใช้แต่ของที่เป็นธรรมชาติ รายจ่ายลดลงสุขภาพดีขึ้น อีกทั้งยังทำให้ชุมชนพออกพอใจ เพราะคำสอนให้รู้จักพอรู้พอประมาณตน ไม่หลงติดกับวัตถุ รู้จักการออมเงินกับกลุ่มออมทรัพย์ การยึดความประหยัด ตัดทอนรายจ่ายในทุกๆวันที่ไม่จำเป็น ลดละความฟุ่มเฟือย การยึดถือประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องและสุจริต อีกทั้งครอบครัวมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีการวางแผนการใช้เงินในชีวิตประจำวัน
คุ้มมะขามไผ่ล้อมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
ชุมชนมีความมั่นคงทางอาหาร ชาวบ้านโคกมีอาหารในการบริโภคอย่างพอเพียง และมีความปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสมในแต่ละวัย มีสุขภาวะที่ดีด้วยการปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ มีแหล่งอาหารของครัวเรือนและชุมชน ลดการพึ่งพาอาหารจากภายนอก และมีการสำรองอาหารด้วยการแปรรูปอาหาร ชุมชนร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ชาวบ้านมีความตื่นตัวเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน รู้จักการลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดขยะ มีการคัดแยกขยะ การนำถุงกลับมาใช้ซ้ำ การใช้ถุงผ้าพอเพียง รวมถึงการรู้จักหมักขยะเปียก เพื่อทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ หรือการใช้ถังขยะเปียก เพื่อลดโลกร้อน รู้จักการจัดบ้านเรือนให้เรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ โดยการจัดบริเวณบ้านให้มีความสะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค และไม่เป็นพาหะนำโรค ทำให้มีความสวยงามหน้าบ้านน่ามอง การปลูกผักพอเพียงรั้วกินได้ ชาวบ้านโคกร่วมใจ ใช้ทรัพยากรน้ำอย่างคุ้มค่า ประหยัด และเกื้อกูลกัน ซึ่งปัญหาหลักของหมู่บ้าน ก็คือน้ำอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต หมู่บ้านจึงได้ตั้งเกณฑ์ทางสังคม ให้ทุกครัวเรือนใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า เช่น การใช้น้ำล้างผักมาล้างจาน และนำน้ำล้างจานไปรดต้นไม้ กิจกรรมของครอบครัวที่ได้ร่วมกันปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ก็คือพ่อแม่จูงลูกหลานเข้าวัดทำบุญ เป็นกิจกรรมที่ทำให้ชาวบ้านได้ทำความดี ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน รวมถึงชาวบ้าน ได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และได้นำหลักธรรมคำสอนมาเป็นหลักในการดำรงชีวิต วัดโพชัยประถมพร เป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมทางสังคม ประเพณี วัฒนธรรม ชาวบ้านจึงใช้วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ได้กล่อมเกลาจิตใจของคนในหมู่บ้าน ทั้งในด้านอุปนิสัยสังคม ประเพณี และวัฒนธรรม การเข้าวัดของชาวบ้านโคก จึงถือเป็นประเพณีปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ความสมัครสมานสามัคคีของคนในหมู่บ้าน ในการตั้งปณิธานที่จะบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา เห็นได้จากการจัดงานประเพณี ยี่สิบสอง คอง สิบสี่ ของชาวบ้าน ได้ร่วมมือกันทั้งกายและใจ โดยไม่หวังผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนใดๆ ความมีน้ำใจอันกลมเกลียวไม่ได้แบ่งแยก เหนือสิ่งอื่นใด คือน้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจานกับคนในหมู่บ้านทุกครัวเรือนอีกทั้งยังได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์รอบหมู่บ้าน โดยร่วมกันตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้ เก็บกวาดใบไม้ ขยะมูลฝอย ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงาม สะอาดตา กิจกรรมที่เกิดขึ้น แสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคี ความมีน้ำใจในหมู่บ้าน รวมถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการมุ่งทำประโยชน์แก่ส่วนรวมเพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อม สังคม และความเป็นอยู่ในชุมชน ให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่ นอกจากนี้ยังเป็นการประสานงานร่วมมือกันระหว่าง หน่วยงานภาครัฐ โดยเฉพาะประชาชนจิตอาสา ในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานในชุมชน ให้มีความสุขยั่งยืน การทำงานอย่างเข้มแข็ง และขมักเขม้นของอาสาสมัครสาธารณสุขมีจิตสาธารณะตั้งมั่นในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นความห่วงใยในการตรวจวัดความดันโลหิต การตรวจวัดน้ำตาล รวมถึงส่งเสริมให้คนในชุมชน มีสุขภาพที่ดีด้วยการออกกำลังกายร่วมกัน ชุมชนได้ยึดหลักการบริหารจัดการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เพราะใช้เป็นหลักในการสนับสนุนให้ประชาชนมีการวางแผน หรือใฝ่หาข้อมูลข่าวสาร และศึกษาหาความรู้ไว้ล่วงหน้าอย่างรอบคอบ และรู้เท่าทันเพื่อรองรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคต การใช้ชีวิตประจำวันด้วยความพอดี รวมถึงการอยู่กินตามความสามารถ การพึ่งตนเอง ไม่ฟุ่มเฟือยลดความโลภ ลดการเบียดเบียน ลดการยึดติดและการแสวงหาเงินตราตำแหน่งหน้าที่ หรือยศถาบรรดาศักดิ์จนเกินความจำเป็น รวมทั้งเป็นการบริหารจัดการชุมชน ที่ส่งเสริมให้ประชาชนมุ่งทำความดี ทำจิตใจให้สบายผ่องใส มองโลกในแง่ดี และให้กำลังใจตัวเองเพื่อพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ด้วย การให้ข้อมูลในการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือจพท และข้อมูลกชชสองคที่เป็นจริง ทำให้ข้อมูลที่ได้มาถูกต้อง มีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับ และใช้เป็นฐานข้อมูลในการนำมาเป็นฐาน ในการวิเคราะห์ชุมชนได้ เช่น การพิจารณาของคณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน มีการใช้ข้อมูลประกอบการพิจารณาคำขอกู้เงิน ในสมุดบัญชีทะเบียนครัวเรือนเป้าหมาย ชุมชนบ้านโคกได้มีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์ปัญหา ประเมินความพร้อมศักยภาพของหมู่บ้านตนเอง โดยใช้ข้อมูลครัวเรือน ข้อมูลชุมชน จัดทำแผนเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้านตนเอง ทุกปี คณะกรรมการหมู่บ้านได้ทบทวนและปรับปรุงแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยรวบรวมจากแผนงานและโครงการต่างๆ ที่มีในหมู่บ้าน ผ่านการสำรวจสภาพปัญหาของหมู่บ้านเพิ่มเติม และจัดลำดับความสำคัญของปัญหา ความต้องการทั้งหมดที่มี การรับฟังเสียงและปัญหาของชาวบ้าน การนำกิจกรรมที่บรรจุในแผนชุมชนที่ชาวบ้านร่วมตัดสินใจ มาใช้ดำเนินกิจกรรมนั้น จึงเป็นการใช้แผนชุมชนพัฒนาชุมชน สามารถแก้ปัญหาตรงจุดสำคัญของหมู่บ้านได้ เนื่องจากบ้านโคกเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ จึงกลายเป็นแหล่งรังไหม แหล่งปลูกหม่อนที่นำมาสร้างสรรค์งานทอผ้าได้อย่างงดงาม และสืบสานศิลปวัฒนธรรมของชาวคำม่วง สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์ถือเป็นแหล่งผ้าไหมแพรวาที่สวยงามแห่งหนึ่งของประเทศ ที่มีความโดดเด่นทรงคุณค่า เกิดผลิตภัณฑ์ และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน อีกทั้งยังมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน ซึ่งบริบทชุมชนบ้านโคกนั้น เป็นหมู่บ้านหม่อนไหม จึงได้มีหน่วยงานภาคราชการที่มีส่วนสำคัญได้เข้ามามีส่วนในการขับเคลื่อนกิจกรรม ได้แก่ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ กรมหม่อนไหม ซึ่งหน่วยงานมาพร้อมกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น นวัตกรรมการย้อมสีธรรมชาติ การฟิกสีเพื่อไม่ให้ผ้าไหมตกสี โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน อีกทั้งยังให้ชาวบ้านได้มีอำนาจในการร่วมตัดสินใจในการกระทำต่างๆในหมู่บ้าน กลุ่มเยาวชนก็เห็นความสำคัญในการรับสิทธิการตัดสินใจเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมในหมู่บ้านอีกด้วย โดยที่สุดแล้ว เกิดความเห็นอกเห็นใจและไว้วางใจซึ่งกันและกัน จึงเป็นอีกหนึ่งกลไกการขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชนตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ
สวัสดีค่ะ อิฉันนางนิมอนงชัยแสง ตำแหน่งเลขานุการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ผ้าทอและปลูกม่อนเลี้ยงไหมบ้านโคกหลักเจ็ด ในนามตัวแทน ขอขอบคุณ ทาง ทางอำเภอเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้ให้เกียรติกับทางกลุ่มของเฮา กลุ่มของเฮาก่อตั้งมาแต่ก็ได้ประมาณหนึ่งปี ก็ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มม่อนไหมขอนแก่นเนาะค่ะ โดยเพิ่นได้ส่งเสริมให้มีการ อบรมเน้นหนัก อยู่สิบมื้อ เพื่อว่าให้สมาชิกในกลุ่มนี่ได้มีความรู้สำหรับการตลาดของเฮาเนาะค่ะก็มีอยู่สามทางค่ะ คือ เอ่อทางแรกก็คือสมาชิกหรือว่า เอ่อ คนที่ต้องการเขาเจ้าต้องการผ้าไหมนะคะ เป็นส่วนมากจะเป็นพวกคนทำงาน วัยทำงาน ซุมข้าราชการต่างๆ เขาเจ้าก็ ก็เข้ามา มาซื้อเองค่ะ เข้ามาซื้อเองจากกลุ่มของเรา กลุ่มของเราก็ขายไป อีกอย่าง อีกอย่างที่สองก็คือ เวลามีงาน เอ่อ จากหน่วยงานของราชการ มีการจัดงานนู่นนี่นั่นขึ้นเนาะค่ะ อย่างเช่นงานของดีอำเภอคำม่วงจั่งซี้ เขาเจ้าก็เชิญเราไปออกบูธ จัดบูธนะคะ เราก็ได้ขาย งานต่างๆนี่ก็บ่ มันก็มีหลายหน่วยงานเนาะค่ะ อย่างเช่น อย่างเช่น เอ่อ จากมหาลัยเกษตรจั่งซี้ มีงานเพิ่นก็ส่งข่าวบอก ก็พากันไปขาย ก็คือช่องทางที่สองเนาะค่ะ ช่องทางที่สามก็คือการขายทางออนไลน์นะคะ คือเราโพสต์ลงไปทางเฟซจั่งซี้ ก็มีลูกค้าสนใจก็เราก็จะส่งให้นะคะ สำหรับการจัดการบริหาร เอ่อ เรื่องการเงินทางกลุ่มของเราเนาะค่ะ ก็เราตั้งคณะกรรมการขึ้นมาให้ยี่สิบท่าน แล้วก็มีรายรับรายจ่ายนี่ตัวเลขาเองเป็นคนจดนะคะ เป็นคนบันทึก เวลามีรายรับเข้ามา มีรายจ่ายออกไป เราก็บันทึกแล้วก็แจ้งให้สมาชิกทราบ แล้วก็ เอ่อ สวัสดิการในกลุ่มของเรานี่ก็สิมี มีฌาปนกิจ เอ่อ ในหมู่บ้านนะคะ คนละสิบบาท ในครัวเรือนคนละสิบบาท แล้วก็เวลามีการพัฒนาทางหยังนี่ ในหมู่บ้านของเรานี่ กลุ่มของเราก็สิช่วยกันออกไปพัฒนา หรือว่าสมาชิกในกลุ่มมีการเจ็บป่วย เราก็ช่วยกันไปดูแลเนาะค่ะ โดยมีการ โดยมีการเงิน ยอดเงินในกลุ่มของเรานี่ล่ะค่ะ เราก็เอาไปดูแลกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ไปเยี่ยมเยียนนะคะ
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงวันนี้ ชาวบ้านโคกหมู่ที่ หก เป็นชุมชนที่น่าอยู่ เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามวิถีประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของชุมชน มีผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ชาวบ้านโคกได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่ด้วยความพอประมาณ ที่ตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ความมีปัญญามีเหตุผล ไม่ขาดสติ มีความรอบคอบรอบรู้ และรู้รักสามัคคี ซึ่งเกิดจากความรักความเมตตา ความเอื้ออาทรต่อกัน อันเกิดผลในทางสร้างสรรค์ต่อชุมชน การมอบรอยยิ้มและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้ปลูกฝังเป็นเนื้อแท้ของเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งแต่ระดับบุคคลและครอบครัว ชุมชนรู้จักการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ อยู่อย่างพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป